MacbookPro สิบสาม นิ้ว รุ่นกลางปี สองพันสิบสอง มาดูกันนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว จะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า สามารถทำอะไรได้บ้าง เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมฝัง CPUMe นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องด้านนอกกันก่อนนะครับ ว่าเขามีอะไรให้มาบ้างนะครับ มาดูตรงฝั่งซ้ายของเครื่องก่อนนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีพอร์ตต่างๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต MagSafe ที่เอาไว้ชาร์จนะครับ หรือจะเป็นพอร์ตอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือเป็นพอร์ตอินเทอร์เน็ตที่เอาไว้ใช้เสียบตัวสายแลนนั่นเองครับ แล้วก็พอร์ต FireWire นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อข้อมูลของตัว Apple นะครับ หรือว่าจะเป็นพอร์ต Thunderbolt ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี สาม ให้มาถึง สอง พอร์ตเลยนะครับ ตัว ยู เอส บี สาม แล้วก็เป็นช่องเสียบ เอส ดี card นะครับ แล้วก็เป็นตัวเสียบหูฟังนะครับ เอาไว้เสียบหูฟังเวลาฟัง สุดท้ายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นที่เช็คสถานะแบตนั่นเองครับ เนี่ยก็คือพอร์ตที่เข้ามาให้ ยังไม่หมดนะครับ ตรงฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวใส่ ซี ดี ROM นะครับ หรือว่าฝั่ง Apple เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น Super Drive นะครับ ที่เอาไว้ใส่แผ่น ซี ดี นั่นเองครับ ส่วนตรงหน้าเครื่องนะครับ เขาก็จะมีตรงไฟเนาะที่เอาไว้บอกสถานะเครื่องนะครับ ว่าเครื่องตัวเนี้ยเขาทำงานอยู่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นพอร์ตต่างๆนะครับที่ให้มาในตัว MacbookPro สิบสาม นิ้ว รุ่นกลางปี สองพันสิบสอง เครื่องนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี้ยก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับ ตัว MacBook เครื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นดีไซน์เก่าที่มันยังมีตัว Super Drive อยู่นะครับ ก็คือมันยังมีตัวเสียบแผ่น ซี ดี อยู่ ดีไซน์มันก็อาจจะเลยแบบต้องหนานะครับ หนาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเรามองดูเนาะในปีนั้นคือมันมีรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ปลายปี สองพันสิบสอง เนี่ยเขาก็มี MacbookPro รุ่นใหม่นะครับ ที่มันเป็นจอ Retina นะครับ ที่เขาตัดเอาตัว Super Drive ออกไป แล้วตัวเครื่องเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะบางเลยนะครับ อันนี้ผมก็มองว่าที่มันหนาเนี่ยก็จะเป็นเพราะว่าตัวเสียบแผ่น ซี ดี นั่นเอง ตัวเครื่องนี้นะครับ ถ้าลองวัดดูเนาะ ลองวัดดูจากสายตาแล้วก็เอาตัวไม้บรรทัดเนี่ยมาวัด มันจะอยู่ประมาณ สอง เซนนิดๆนะครับ ก็คือ สอง เซนกว่าๆนิดเดียวเอง ก็คือหนามากๆเลยนะครับ ก็ สอง เซนเลยเนาะ ความหนาของเขา แล้วก็ความหนาละก็มาพร้อมกับความหนักนะครับ ตัวน้ำหนักของเครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง กิโลนะครับ สอง กิโลกับอีกประมาณ หนึ่ง กรัมนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำหนักของเขาที่ผมได้ลองชั่งดูเนาะ นี่ก็คือลักษณะภายนอกของเขานะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็เป็นได้ความขลังของ Apple เมื่อสมัยก่อนนะครับ มาใช้ในปัจจุบัน ทีนี้เราเรามาดูสเปคด้านในของตัวเครื่องนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมานะครับ สเปคของเขาก็คือมันจะมีอยู่ สอง สเปคนะครับ ที่เปิดตัวไปก็คือจะมี Core ไอ ห้า แล้วก็ Core ไอ เจ็ด นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ของผมเป็นตัว Core ไอ ห้า นะครับ ตัว Core ไอ ห้า นะครับเขาก็จะมี clock speed อยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็น Dual Core นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ครับเป็น ไอ ห้า Gen สาม ครับ Gen สาม เนี่ยก็เก่าแล้วเนาะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีถึง Gen สิบสอง แล้วนะครับสำหรับตัว Intel แต่ว่าใน MacBook ปัจจุบันเนาะเขาไม่ได้ใช้ Intel ละเขาไปใช้ตัว เอ็ม วัน Pro กันแล้วนะครับ แรมของเครื่องนี้นะครับผมก็ยังใส่ไว้ที่ สี่ กิกอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ใช้ดีในปัจจุบันเนี่ยก็ควรที่จะอัพให้มันมากกว่า แปด กิกนะครับ ก็คือจะใช้เป็น แปด กิกก็ได้ สิบ กิกก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สิบหก กิกไปเลยนะครับ เอาเต็มๆไปเลย ก็สามารถอัพได้ถึง สิบหก กิกเลยนะครับ ในบัส พันหกร้อย ครับ มาพร้อมกับตัว Intel เอช ดี Graphics สี่พัน หนึ่งจุดห้า กิกนะครับ ก็ให้ความละเอียดของจอภาพเครื่องนี้อยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย พิกเซลเท่านั้นครับ ถ้าในปัจจุบันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะน้อยเลย ขนาดจอของเขาเนี่ยก็ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ อ่ะ แล้วก็มาพร้อมกับบลูทูธ สี่จุดศูนย์ นะครับ ในตัวเครื่องนี้ก็ต่อบลูทูธได้ ใครจะมีแบบหูฟังแบบไร้สายมาใช้ก็สามารถใช้ได้นะครับ กล้องหน้าของเขานะครับ Quality ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เป็น FaceTime เอช ดี ตัวเครื่องของเครื่องนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ คือแบบทนทานมากๆเลย ตกลงไปเนี่ยไม่มีแตกครับ มีแต่บุบเนาะนะฮะ นี่ก็คือเรื่องจริงของ MacBook นะครับ ข้อเสียของอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็ถ้าใครแบบใช้ MacBook มาอยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้กันดีครับ คือเวลาเราเสียบชาร์จนะครับ เสียบชาร์จแล้วเราแบบใช้ไปด้วยนะครับ บ้านเราไม่มีสายดินแล้วค่ะ เราแตะพื้นเนี่ย มันอาจจะมีแบบไฟแบบ เล็ดลอดผ่านแขนเราไปได้ครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราแบบกระตุก อ่า อาจจะทำให้เราแบบสะดุ้งขึ้นมาได้ครับ เนี่ย เนี่ยเป็นข้อเสียของเขา คือไฟช็อตเรานั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้เป็นขนาดที่มันแรงมากนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกได้ว่ามันแสบนะครับ เนี่ย เนี่ยก็คือข้อเสียของเขาเลย ส่วนคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ backlit ครับ มีไฟ backlit ข้างล่าง เป็นไฟสีขาวนะครับ ถ้าใช้ตอนกลางคืนเนี่ย ปิดไฟเนี่ย ก็สามารถมองเห็นตัวอักษรทุกตัวแน่นอนครับ เพราะมันมีไฟ backlit มาให้ นี่ก็คือเป็นสเปคของเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเอา เป็นตัว ไอ เจ็ด เนี่ยก็จะได้ต่างกันคือตัว ไอ เจ็ด เนี่ยก็จะมี clock speed เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ เป็น Dual Core เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เป็น Gen สาม เหมือนกันด้วย นี่ก็คือข้อแตกต่างเนาะของตัว ไอ ห้า แล้วก็ ไอ เก้า นะครับ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ การใช้งานของตัวเครื่องนี้เนี่ย ผมก็บอกเลยครับว่าการใช้งานของเขา เขาสามารถทำได้หลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์งานต่างๆ เป็นทั้งในตัว Office นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Google Doc ก็สามารถทำได้สบายเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย Office ตัว Word PowerPoint Excel ต่างๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ จะซื้อมาทำงานในด้านนี้สามารถทำงานได้สบายครับ อันนี้ผมบอกเลย เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ประจำ ในส่วนของการตัดต่อต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop ก็สามารถทำได้ครับ คือทำได้ มันอาจจะมีแบบช้าบ้างเวลาเราเปิดใช้ตัวฟังก์ชันที่มันหนักๆ ก็จะมีแบบหมุนช้าบ้างนิดนึงครับ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรมากครับ ก็เราลองมองดูสเปคของเขาเนี่ยมันสิบปีละ มันทำได้เท่านี้ก็ถือว่ามันทำได้ดีมากๆแล้วนะครับ ในส่วนของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมก็เลือกใช้ตัว Premiere Pro ใน Premiere Pro นะครับ มันก็ยังทำได้ดีอยู่ครับ มันยังสามารถตัดต่อได้ แต่ว่าความละเอียดที่เขาทำได้เนี่ย มันก็ไม่ได้แบบชัดแบบ โฟร์ เค อะไรนะครับ ก็สามารถตัดต่อได้อยู่ครับ แต่ว่าความละเอียดที่เขาทำได้เนี่ย มันก็ได้แค่เป็น Full เอช ดี ครับ หรือว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นครับ ที่มันตัดต่อได้แบบไม่มีกระตุกอะไรนะครับ ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส สามารถทำได้แบบสบายครับในเครื่องนี้ อาจจะมีช้าบ้างครับในบางครั้งในเวลาเราเลือกใช้ตัวฟังก์ชันต่างๆ อาจจะแบบตอนใช้กดเลือกใช้เอฟเฟกต์ต่างๆครับ อาจจะมีแบบหมุนบ้างนิดนึงครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนาะในการใช้งานในตัวนี้ครับ นี่ก็เป็นการทำงานเนาะในส่วนของการทำงานต่างๆ ที่ผมได้ลองทดสอบมาแล้วครับ ในส่วนของการเรียนออนไลน์เนาะ จะไม่ว่าจะเป็นทั้งครูที่จะเอาไปใช้ในการสอน หรือว่านักเรียนที่จะเอาไปไว้ใช้ในการเรียนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวแอป Zoom นะครับ หรือว่าจะเป็นแอป Google Meet นะครับ ก็ทำได้ดีเลย นะเข้าไปในห้องหรือว่าจะเป็นการแชร์งานต่างๆเนี่ยให้คนอื่นดูก็ไม่ได้กระตุกอะไรมากมายครับก็คือมันยังสามารถแชร์ได้อยู่ในส่วนของการเล่นเกมนะครับอันเนี้ยผมไม่แนะนำเลยถ้าใครแบบคิดจะซื้อ MacBook ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ครับจะมาเล่นเกมเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับแต่ว่ายกเว้นจะเป็นตัวเป็นตัว เอ็ม วัน ขึ้นไปจะมาลองเล่นเกมที่มันอยู่ในฝั่ง MacBook เนี่ยโอเคอันนั้นเนี่ยสามารถทำได้ครับลองเอามาใช้ดูได้แต่ว่าถ้าจะหาแบบงบถูกๆนะครับเช่นคราวนี้เอามาเล่นเกมคือ ไปเอาโน้ตบุ๊กในฝั่ง Windows ดีกว่าครับ โอเคที่กล่าวมาข้างต้นนะครับมันก็คือในส่วนของการใช้งานที่ผมได้ลองใช้งานดูในเครื่องนี้นะครับผมก็บอกเลยนะครับว่ามันก็เซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยคือมันสามารถทำได้แบบหลากหลายมากเลยครับไม่ไม่ได้มีอาการที่แบบ hang ค้างอะไรในตอนที่ผมใช้งานเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมได้มามันแบบยังใช้ดีอยู่มากๆเลยในปัจจุบันแต่ว่า กว่าจะใช้ดีได้ขนาดนี้นะครับเราก็ต้องมีการอัปเกรดตัวสเปคเดิมมันก่อนเนาะเหมือนที่ผมได้ทำคลิปอัปเกรดตัว MacBook ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเป็นตัวอัปเกรดตัว MacBook รุ่นนี้แหละนะครับแล้วก็ได้ลองมาใช้งานดูก็ประทับใจมากๆเลยครับก็ต้อง เพิ่มเนาะเพิ่มตัวฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าให้มันกลายเป็น เอส เอส ดี นะครับแล้วก็เอามาลง โอ เอส เอามาลงโปรแกรมไว้ในตัว เอส เอส ดี แล้วก็เพิ่มแรมนะครับให้มันมากกว่าแปดกิกเหมือนที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็จะทำให้เครื่องนี้สามารถใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะครับ อ่ะมาดูข้อเสียกันนะครับก็พูดถึงข้อดีของเครื่องนี้มาเยอะละมาดูข้อเสียกันนะครับ อันแรกเลยนะครับข้อเสียของเครื่องนี้คือน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเวลาเราจะพกพาไปข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมันสองกิโลเลยนะเราจะเอาใส่กระเป๋าเหมือน MacBook รุ่นใหม่ๆอะไรพวกนี้มันค่อนข้างมันทำไม่ค่อยดีละมันหนักนะครับเราสะพายไปได้แป๊บเดียวเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้วนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับข้อเสียของเขาคือความละเอียดหน้าจอของเขาเนี่ยมันน้อยเกินไปครับ ผมเนี่ยใช้ MacBook ตัว Pro สองพันสิบเจ็ด มาก่อนครับแล้วพอมามองมันไม่ชัดมากเลยครับคือแบบมองไปแล้วมันอาจจะมีขัดใจบ้างแต่ว่า ก็ ลองทำทำใจให้สบายเนาะแล้วก็ลองใช้มันดูก็โอเคก็พอรับได้ครับคือมันก็นานแล้วนั่นเองครับแล้วก็ข้อเสียอันที่สามครับคือสีหน้าจอมันเนี่ย มันไม่ได้แบบสดใสเหมือนตัว MacBook ที่มันอยู่ในปัจจุบันครับคือสีมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ พูดง่ายๆเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ตรงเท่าไหร่เนาะบางทีเวลาผมทำงานพวก Photoshop อะไรแล้วเนี่ยถ้าผมจะเช็คงานเนาะผมก็ต้องได้มีการแบบ เอาตัวงานเนี่ยมีการเซฟก่อนเอาเซฟแล้วก็ส่งเข้าไปในมือถือเพื่อที่จะเช็คสีดูว่าอ่ะมันตรงมันอะไรหรือเปล่าข้อที่สี่นะครับข้อเสียของเขาคือลำโพงของเขาเนี่ย เสียงมันเบามากๆเลยครับคือเสียงมันเนี่ยมันทั้งแห้งทั้งแบบไม่เพราะเลยทั้งๆที่ผมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนลำโพงเครื่องเนี่ยไปแล้วรอบหนึ่งครับผมก็ได้ลงทุนซื้อลำโพงใหม่เนี่ยมาใส่เลยนะครับแต่เสียงที่ได้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมคือแบบเสียงมันไม่พอละทำยังไงมันก็ไม่ดีแล้วนะครับจนต้องได้แบบใช้ลำโพงแยกนะครับถึงจะสามารถแบบฟังแล้วแบบโอเครับได้นะครับถ้าใช้เสียงในเครื่องเนี่ย คือมันขัดใจมากๆเลย อันนี้ก็เป็นข้อเสียของเขา อันที่ห้านะครับ ก็เรื่องกล้องเลยครับ เวลาเราใช้ซูมเราใช้มีดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะซูมหน้าเรานะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลย คือเราใช้ไปแล้ว ถ้าเอาหน้าแบบไปไว้ใกล้ๆกล้องเนี่ย หรือว่าเอามาไว้ใกล้ๆจอ มันจะเห็นแบบหน้าเราเต็มๆเลย เราก็ต้องแบบได้มีการแบบขยับตัวของเราเนี่ยออกห่างจากตัว MacBook เครื่องเนี้ย ค่อนข้างที่จะไกลเลยเนาะในการใช้งานเพื่อที่จะไม่ให้มันซูมหน้าเรานั่นเอง นั่นแหละก็ข้อเสียเนาะ อันที่หกนะครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหมดเร็วแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง สิบ ปีแล้ว แบตเนี่ยมันก็ต้องมีการเสื่อมมีการสลายไปบ้างครับ แต่ว่าถ้าใครได้มีการเปลี่ยนเนาะ ได้มีการแบบซื้อ แบตเตอรี่ ตัวใหม่มาเปลี่ยนเนี่ยโอเค ก็จะทำให้เครื่องนี้มันสามารถใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่ก็เป็นข้อเสียหลักๆนะครับ ที่ผมได้ลองหาดูเนาะ หาดูในตัวเครื่องนี้ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ อีกหนึ่งแถมนะครับ ก็คือ MacBook ทุกรุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ มันมีข้อเสียคือมันเป็นอลูมิเนียม แล้วก็เวลาเราใช้ไปเนี่ยเสียบชาร์จไปด้วย ไฟมันจะดูดเรา <laughs> นี่ก็เป็นขอยกเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค นี่ก็เป็นทั้งข้อดีเนาะ แล้วก็ข้อเสียที่ผมได้แบบบอกมาในตัว MacBook เครื่องนี้นะครับ เรามาดูราคากันดีกว่าว่าราคาเครื่องนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะ ถ้าใครแบบอยากหา มือสองมาใช้งานนะครับ ก็ราคาที่ผมได้ลองไปหาดูเนาะในในตามเว็บต่างๆเนาะ ในตามร้านค้าต่างๆที่เขาได้มีการแบบ ขายของมือสองเนี่ย ก็ราคาปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่เขาได้มีการอัพสเปคให้แล้วนะครับนะอัพสเปคต่างๆให้แล้วไม่ว่าจะเป็นอัพ เอส เอส ดี ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกขึ้นไปนะครับ แล้วก็อัพแรมให้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ สิบ กิกขึ้นไปเนี่ย ราคาของเขาจะอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่สภาพเนาะ ถ้าของใครมีกล่องด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ราคาเนี่ยมันสูงขึ้นไปด้วยนะครับ ผมเห็นเครื่องนึงที่เขามีกล่องให้ด้วยนะครับ ส-สภาพสวยๆเลยก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ นั่น หนึ่งหมื่น หรือว่าประมาณ เก้าพัน ประมาณนี้ครับ ก็ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเครื่องไหนเนาะที่มันเป็นสเปคเดิมๆที่เขาไม่ได้อัพอะไรให้เนี่ย สเปคเดิมๆของเขาก็คือจะเป็นฮาร์ดดิสก์เนาะ ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อย กิก แล้วก็แรม สี่ กิกนะครับ เป็น Core ไอ ห้า เครื่องนั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราซื้อมายังไงเราก็ต้องอัพสเปคอยู่ดี โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ ตัว MacBook เครื่องนี้เหมาะกับใครนะครับ และจะเอาไปใช้งานในด้านไหนเนาะ ก็คือผมก็ได้ลองดูแล้วนะครับว่ามันเหมาะกับใคร ตัวเครื่องนี้เนี่ย เขาก็จะเหมาะกับคนที่มีงบน้อยนะครับ แล้วก็อยากลองตัว MacBook ที่สามารถใช้ได้ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะครบทุกด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน การสอนนะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปเนี่ย เครื่องนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่เหมาะคือมันพกพาไปนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เนื่องจากมันหนักนะครับ อ่ะเนี่ยก็จะเหมาะกับคนเหล่านี้นะครับ ที่เขาแบบมีงบน้อยๆ แต่ว่าต้องการอยากได้ MacBook ที่สามารถทำได้เกือบทุกอย่างเลยในปัจจุบันนะครับ ก็ลองหาดูเครื่องนี้มาใช้งานได้นะครับ ผมก็บอกเลยว่ามันยังสามารถใช้ในปัจจุบันเนี่ยได้ดีอยู่นั่นเองครับ ก็ทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่เขาเนี่ยสามารถรับสภาพได้เนาะ รับสภาพกับอายุของเครื่องได้นะครับ รับสภาพกับเครื่องที่ได้มาได้ บางเครื่องเนี่ยอาจจะแบบมีตำหนินู่นนี่นั่นนะครับ ก็ต้องรับสภาพมันได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การพรีวิวตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้ว รุ่นกลางปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ช่อง CPUMe ของผมนะครับ ทั้งในตัว YouTube นะครับ แล้วก็ในตัว Facebook นะครับ ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับ สามารถติดตามได้ ผมก็จะอัพคอนเทนต์ใหม่ๆของผมนะครับ ลงทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ